สวัสดีจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์แม่ออมสินเมืองสุพรรณ คลิปนี้พาทุกคนมาชมความคืบหน้างานสั่งผลิตสองแบบด้วยกัน ก็จะสองหลังสองขนาดนะคะ หลังแรกก็จะเป็นบ้านทรงไทยประยุกต์ ขนาดสองห้องนอนหนึ่งห้องโถงหนึ่งระเบียง และก็หนึ่งห้องน้ำ พร้อมระบบน้ำระบบไฟนะคะ ตัวบ้านจะกว้างหกเมตร ยาวหกเมตร พื้นที่ใช้สอยนะคะ สามสิบหก ตารางเมตร หลังนี้ก็จะ ยกเสาสูงนะคะ ก็จะบากเสาไว้เรียบร้อยนะคะ ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะคะ วัสดุจะเป็นไม้เก่านะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งรวมนะคะ หลายๆชนิดด้วยกัน ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นบานกระทุ้งของห้องน้ำนะคะ หลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่สีน้ำกะสีน้ำตาล ซึ่งถ้าเป็นงานสั่งผลิตนะคะ ก็เลือกได้นะคะว่าต้องการหลังคาสีอะไรนะคะ ประตูหน้าต่างเป็นยังไงนะคะ ก็สั่งได้ ระเบียงด้านหน้านะคะ ก็กว้าง สาม เมตรนะคะ ยาว สอง เมตร ประตูด้านหน้านะคะ จะเป็นประตูไม้บานเลื่อนบานสไลด์นะคะ ก็กว้าง สองเมตรแปดสิบนะคะ และก็สูง สอง เมตร ก็จะพร้อมไปด้วยระบบไฟนะคะ ระบบน้ำ และก็ติดตั้งสุขภัณฑ์ ทั้งประตูและหน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นงานที่ผลิตขึ้นใหม่นะคะ ทั้งหมด ส่วนตรงนี้นะคะ ห้องโถงก็ยาวจากตรงนี้ไปถึงหน้าห้องน้ำนะคะ ก็ยาว สี่ เมตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ มีห้องนอนอยู่ด้วยกัน สอง ห้อง ขนาดของห้องนอนนะคะ จะเท่ากันนะคะ คือกว้าง สาม เมตร คูณ สาม เมตร ส่วนของเพดานนะคะก็จะเป็นทรงหลุมนะคะก็ชั้นเดียวนะคะซึ่งอันนี้นะคะลูกค้า สั่งเองนะคะว่าต้องการเพียงชั้นเดียวนะคะ ก็สั่งได้นะคะอย่างบางหลังนะคะก็จะเป็นเพดานทรงหลุมนะคะสองชั้นด้วยกัน ตัวบ้านนะคะจะมีทั้งกรุชั้นนอกนะคะและก็กรุชั้นใน ตรงนี้จะเป็นห้องนอนที่สองนะคะ ซึ่งถ้าเป็นงานสั่งผลิตนะคะก็สั่งได้นะคะว่าจะให้ต้องการห้องนอนนะคะไปอยู่ด้านไหนนะคะหรือว่าห้องน้ำไปอยู่ด้านไหนนะคะก็สั่งได้ ตรงนี้จะ เป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็จะกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบนะคะและก็ยาวหนึ่งเมตรแปดสิบเซนซึ่งก็ถ้าเป็นงานสั่งผลิตนะคะก็บอกได้เช่นเดียวกันนะคะว่าต้องการความกว้างของห้องน้ำนะคะกว้างเท่าไหร่นะคะยาวเท่าไหร่ สำหรับผู้ที่สนใจงานนะคะก็สามารถติดตามงานได้นะคะสองช่องทางด้วยกันทั้งทางเพจนะคะแล้วก็ใน YouTube หรือถ้าต้องการข้อมูลแบบเร่งด่วนนะคะก็โทรสอบถามเข้ามาได้นะคะเพราะว่าในบางครั้งนะคะ อาจจะตอบคอมเมนต์ช้า ขนาดหน้าเสานะคะก็จะเป็นขนาดมาตรฐานที่ทางร้านใช้นะคะคือหกคูณหกนิ้ว เดี๋ยวไปชมอีกหลังหนึ่งนะคะ หลังนี้ก็เป็นงานสั่งผลิตเช่นเดียวกันนะคะ หลังนี้นะคะตัวบ้านนะคะกว้าง เก้าเมตรนะคะ พื้นที่ใช้สอยนะคะของหลังนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบสอง ตารางเมตร ก็ขนาดสองห้องนอนนะคะ แล้วก็ ห้องโถงนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ซึ่งหลังนี้นะคะก็ยกเสาสูงเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีบันไดนะคะอยู่ภายในตัวบ้าน ก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ วัสดุก็จะเป็นไม้เก่านะคะ หลังคาจะเป็นกระเบื้องลอนคู่สีน้ำตาล พร้อมด้วยระบบน้ำนะคะ แล้วก็ระบบไฟ แล้วก็ติดตั้งสุขภัณฑ์นะคะ ตอนนี้ก็งานคืบหน้าไปพอสมควรพอที่เห็นรูปร่างนะคะของบ้านนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็เลยมารีวิวให้ชม ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของบันไดนะคะ จะเป็นบันได ในบ้านนะคะ ก็จะเป็นขนาดสองห้องนอนนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะเป็นโถงใหญ่นะคะ แล้วก็มีห้องน้ำในตัว ตอนนี้ช่างนะคะก็กำลังทำงานกันอยู่ ส่วนตรงนี้นะคะคือบันไดนะคะ ตัว เอ่อ อยู่ด้านในตัวบ้าน ก็รอติดตามนะคะว่าผลิตออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมเรื่อยๆนะคะ ตัวบ้านนะคะก็จะมีทั้งกรุชั้นนอกนะคะ และก็กรุชั้นในเช่นเดียวกัน สำหรับผู้ที่สนใจนะคะที่อยากจะมาชมบ้านที่หน้าร้านนะคะ ก็ สอบถามก่อนนะคะ เพราะว่าในบางช่วงนะคะจะไม่มีงานให้ชมนะคะ บางช่วงก็มีงานที่ผลิตใกล้เสร็จนะคะ หรือว่าเสร็จแล้วให้ชมนะคะ เพราะว่าเป็นการผลิตไปนะคะ แล้วก็จัดส่งออกไปนะคะ ก็โทรสอบถามก่อนได้นะคะ รอติดตามคลิปถัดไปนะคะ ว่ามีอะไรมาให้ชม หรือต้องการข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ มีคำติชมตรงไหนนะคะ ก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ขอบคุณค่ะ